วิธีการวางใจให้นิ่ง ดึงดูดสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิต ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความเร่งรีบ จิตใจของเรามักถูกดึงดูดไปกับสิ่งเร้าภายนอก ความกังวลในอนาคต ความเสียใจในอดีต และเสียงรบกวนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เราใช้ชีวิตอยู่กับการคิดและการทำตลอดเวลา จนหลงลืมที่จะหยุดพักและวางใจให้นิ่ง แต่แท้จริงแล้วการวางใจให้นิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่การพักผ่อนทางจิตใจ หากแต่เป็นสภาวะอันทรงพลัง ที่สามารถปลดล็อกศักยภาพภายใน ดึงดูดโอกาสดีๆ ความสุขสงบ และสิ่งที่ดูเหมือน สิ่งมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ การเรียนรู้ที่จะวางใจให้นิ่ง คือการฝึกฝนจิตใจให้กลับมาสู่จุดศูนย์กลางแห่งความสงบ คลื่นความถี่ที่สงบเงียบนี้ จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กที่ทรงพลัง ดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนา และสิ่งที่เราไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะเมื่อใจเราสงบ เราจะสามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ ได้ยินเสียงสัญชาตญาณ และเปิดรับความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดจากจักรวาล การวางใจให้นิ่งคืออะไร และทำไมจึงสำคัญ การวางใจให้นิ่ง ไม่ได้หมายถึงการไม่มีความคิด หรือการไม่รู้สึกอะไรเลย แต่มันคือสภาวะที่จิตใจอยู่ในภาวะสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์เชิงลบ หรือความคิดที่ปรุงแต่ง มันคือการที่จิตใจเป็นอิสระจากพันธนาการของความกังวล ความกลัว และความคาดหวัง ทำไมการวางใจให้นิ่งจึงสำคัญต่อการดึงดูดสิ่งมหัศจรรย์ คลื่นความถี่ที่สูงขึ้น เมื่อจิตใจสงบและนิ่ง คลื่นสมองของเราจะเปลี่ยนไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้น เช่นคลื่นอัลฟาหรือเทตาซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใต้สำนึกทำงานได้ดีที่สุด และเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถเชื่อมโยงกับปัญญาภายใน และพลังงานที่สูงกว่า ดึงดูดสิ่งคล้ายกัน ตามกฎแห่งแรงดึงดูดหรือว่า law of attraction สิ่งคล้ายกันย่อมดึงดูดสิ่งคล้ายกัน เมื่อจิตใจเราสงบและเต็มไปด้วยพลังงานบวก เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ ผู้คนและโอกาสที่มีพลังงานสอดคล้องกันเข้ามาในชีวิต ความชัดเจนและการมองเห็นโอกาส เมื่อจิตใจไม่วุ่นวาย เราจะสามารถคิดได้อย่างชัดเจน มองเห็นปัญหาจากมุมมองที่กว้างขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ สามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ ซึ่งคนที่มีจิตใจฟุ้งซ่านมักจะมองข้ามไป การเข้าถึงปัญญาภายในหรือสัญชาตญาณ ความเงียบสงบในจิตใจเป็นช่องทางให้เราได้ยินเสียงของสัญชาตญาณ หรือปัญญาภายในที่มักจะกระซิบนำทางเราไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง สิ่งที่บางครั้งดูเหมือนโชคช่วย หรือปาฏิหาริย์แท้จริงแล้วอาจเป็นผลมาจากสัญชาตญาณที่ได้รับการฟัง การลดแรงต้าน เมื่อเรามีความกังวลหรือความกลัวมากเกินไป เราจะสร้างแรงต้าน ซึ่งเป็นพลังงานที่ขัดขวางไม่ให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา การวางใจให้นิ่งช่วยลดแรงต้านนี้ และเปิดทางให้พลังงานของการดึงดูดทำงานได้เต็มที่ เพิ่มพลังในการสำแดง การสำแดงคือกระบวนการของการเปลี่ยนความคิด และความปรารถนาให้เป็นความจริง เมื่อจิตใจนิ่งและจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ปรารถนาอย่างแท้จริง พลังในการสำแดงจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล สัญญาณว่าคุณกำลังใจไม่นิ่ง ก่อนที่จะเรียนรู้วิธีการวางใจให้นิ่ง คุณต้องตระหนักก่อนว่า ตอนนี้ใจคุณกำลังว้าวุ่นอยู่หรือไม่ ลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้ หนึ่ง ความคิดฟุ้งซ่านไม่หยุด มีความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต สอง นอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท จิตใจยังคงทำงานหนักแม้ในเวลากลางคืน ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ สาม รู้สึกวิตกกังวลหรือเครียดอยู่เสมอ มีความรู้สึกไม่สบายใจ กังวลกับสิ่งต่างๆ แม้เรื่องเล็กน้อย สี่ หงุดหงิดหรือโกรธง่าย อารมณ์แปรปรวน ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ห้า สมาธิสั้น ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน รู้สึกวอกแวกง่าย หก ตัดสินใจยากหรือไม่มั่นใจในการตัดสินใจ ขาดความชัดเจนและต้องพึ่งพาความคิดเห็นของผู้อื่นตลอดเวลา เจ็ด มองโลกในแง่ร้าย มักจะมองเห็นแต่ปัญหา อุปสรรค และสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต แปด ร่างกายตึงเครียด มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดหัวหรือมีปัญหาทางเดินอาหารโดยไม่ทราบเหตุผล เก้า ไม่สามารถเพลิดเพลินกับปัจจุบันได้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดี แต่ก็ยังคิดถึงเรื่องอื่นหรือกังวลกับอนาคต วิธีการวางใจให้นิ่งเพื่อดึงดูดสิ่งมหัศจรรย์ การวางใจให้นิ่งเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ และมีหลากหลายวิธีที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
หนึ่ง การฝึกสติ Mindfulness รากฐานของความสงบ การฝึกสติคือการจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ โดยไม่ตัดสินสิ่งใด ๆ หายใจอย่างมีสติ Mindful Breathing นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุด เมื่อรู้สึกว่าใจวุ่นวาย ให้หยุดทุกกิจกรรม หายใจเข้าลึกๆทางจมูก และหายใจออกช้าๆทางปาก สังเกตความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออก หรือการเคลื่อนไหวของหน้าท้องที่พองยุบ ทำซ้ำๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง สิ่งนี้จะช่วยดึงคุณกลับมาสู่ปัจจุบันและสงบจิตใจ สังเกตประสาทสัมผัส ใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง นาทีในแต่ละวัน สังเกตสิ่งที่คุณเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น สัมผัส และรสชาติอย่างมีสติ เช่น ลองสังเกตเสียงรอบตัวอย่างละเอียด โดยไม่ตัดสินว่าเป็นเสียงอะไร แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น สอง การทำสมาธิ meditation การทำสมาธิเป็นการฝึกจิตให้นิ่ง และสงบอย่างเป็นระบบ มีหลากหลายรูปแบบที่คุณสามารถเลือกได้ สมาธิตามลมหายใจ คล้ายกับการหายใจอย่างมีสติ แต่ทำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ นาทีต่อวัน เมื่อความคิดผุดขึ้นมา ให้รับรู้มัน แล้วค่อยๆ กลับมาจดจ่อที่ลมหายใจ สมาธิแบบเดิน walking meditation เดินช้าๆ โดยจดจ่อที่ความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้นในแต่ละก้าว การเดินอย่างมีสติช่วยให้จิตใจสงบและร่างกายได้เคลื่อนไหว สมาธิแบบนำทาง Guided Meditation หากคุณเป็นมือใหม่ ลองใช้แอปพลิเคชัน หรือคลิปเสียงสมาธิแบบมีผู้บรรยายนำทาง ซึ่งจะช่วยให้คุณฝึกฝนได้ง่ายขึ้น สาม การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติมีพลังในการเยียวยา และช่วยให้จิตใจสงบ การได้อยู่ในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ช่วยลดสิ่งกระตุ้น และเสียงรบกวนภายนอกลง ทำให้คุณได้ยินเสียงจากโลกภายในได้ชัดเจนขึ้น เดินเล่นในสวนสาธารณะ นั่งริมทะเลหรือป่าเขา สังเกตความงามของธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ และรับพลังงานจากต้นไม้และผืนดิน สี่ การเขียนบันทึก Journaling การเขียนคือเครื่องมือที่ทรงพลังในการระบายความคิดและความรู้สึกที่ซับซ้อนภายในจิตใจของคุณ เขียนอย่างอิสระ Free Writing ไม่ต้องกังวลเรื่องหลักไวยากรณ์หรือความสวยงาม เพียงแค่เขียนทุกสิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจ ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ ความกังวล หรือความฝัน การเขียนจะช่วยจัดระเบียบความคิด และทำให้คุณเห็นรูปแบบพลังงานของตัวเอง เขียนสำนึกรู้คุณ Gratitude Journal การจดบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน จะช่วยยกระดับคลื่นความถี่ทางอารมณ์ และเปลี่ยนโฟกัสจากความขาดแคลนไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ การทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิและใช้มือ กิจกรรมที่ต้องใช้ความจดจ่อและทำซ้ำๆ สามารถช่วยให้จิตใจสงบและเข้าสู่สภาวะโฟลว์ได้ การถักทอ เย็บปักถักร้อย การวาดรูป ระบายสี หรือทำงานศิลปะ การทำสวน การดูแลต้นไม้ การทำอาหาร การอบขนม การต่อจิ๊กซอว์ หรือเล่นเกมที่ใช้ความคิด ลดสิ่งรบกวนและข้อมูลข่าวสาร โลกดิจิทัลเต็มไปด้วยสิ่งกระตุ้นที่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน จำกัดเวลาหน้าจอ กำหนดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดีย ดูโทรทัศน์หรือเล่นเกม งดรับข่าวสารเชิงลบ พยายามหลีกเลี่ยงข่าวสารที่สร้างความตื่นตระหนกหรือความวิตกกังวล สร้างพื้นที่แห่งความสงบ โดยกำหนดมุมใดมุมหนึ่งในบ้าน ให้เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถนั่งเงียบๆ โดยปราศจากสิ่งรบกวน ดูแลสุขภาพกาย ร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะสงบ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยลดความเครียด ปลดปล่อยสารแห่งความสุข และทำให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เลือกรับประทานอาหารที่อุดมด้วยสารอาหาร ซึ่งส่งผลดีต่อพลังงานและอารมณ์ของคุณ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่มีคุณภาพ ช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ทำให้จิตใจสงบ และมีพลังในวันรุ่งขึ้น ฝึกการปล่อยวาง การยึดติดกับอดีต ความกังวลในอนาคต ความโกรธ หรือความผิดหวัง ล้วนทำให้ใจไม่นิ่ง การฝึกการปล่อยวางจะช่วยปลดปล่อยคุณจากพันธนาการเหล่านี้ ให้อภัยตนเองและผู้อื่น การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืม แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดกับอดีต ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ตระหนักว่ามีบางสิ่งในชีวิตที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ การยอมรับสิ่งเหล่านี้จะช่วยลดความวิตกกังวล ตั้งเจตนาที่ชัดเจน เมื่อใจนิ่งแล้ว จงตั้งเจตนาที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณปรารถนา อย่าเพียงแต่คิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการ แต่จงโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง และรู้สึกถึงมันราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว บทสรุป ชีวิตที่เปี่ยมด้วยสิ่งมหัศจรรย์รอคุณอยู่ การวางใจให้นิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายดายที่จะสำเร็จได้ในชั่วค่ำคืน แต่มันคือการเดินทางแห่งการฝึกฝน และความเมตตาต่อตนเอง การเริ่มต้นเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน และความสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะวางใจให้นิ่ง คุณจะพบว่าตัวเองสามารถรับมือกับความท้าทายได้อย่างสงบขึ้น มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้มากขึ้น และที่สำคัญที่สุด คุณจะเปิดประตูให้กับสิ่งมหัศจรรย์ ที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง หรือความสุขสงบที่ยั่งยืน เพราะเมื่อใจคุณนิ่ง โลกทั้งใบก็จะสงบตามไปด้วย คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อวางใจให้นิ่ง และดึงดูดสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วหรือยังคะ